สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ สุดริมขวาไปเลย ขึ้นมานี่ก็ต่อไว้ ต่อไปมานี่ ขึ้นนี่ เข้ามานี่ ไปนี่ มานี่ ต่อค้ำสูง เอากดไม่ค่อยไปนะครับท่านผู้ชม <coughs> ขึ้นนี่ เสียบเข้าไป มุดขึ้นไป เอาละครับคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง เอาละทิ้งมานี่ เราต่อไม่ได้นะเราต่อเราโดนสามนะ นะครับเราโดนยี่สิบหก ยี่สิบสองทันทีถ้าเราต่อเสร็จ เราต้องเดินการแทรกไปเลยนะครับ เราต่อเราโดนสามต่อเลย ขึ้นไปนะครับ มานี่ เอาละครับเขาเหมือนจะหมดตัวเดินก่อนเรา เหมือนจะหมดตัวเดินก่อนเรา <coughs> ดีที่สุดก็คือเดิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเบียดเข้ามานะครับ หรือไม่งั้นก็ยี่สิบหก ยี่สิบสามโอ้เขาเลือกที่จะต่อนะครับ เขาเลือกที่จะต่อ ขึ้นไป มานี่ก็เข้ากินเลย มานี่ ไปนี่ บังคับต่อสอง ไม่สองก็สามนะงานนี้ครับ <laughs> ไม่สองก็สาม ต่อสองไปก่อนแล้วกัน ไม่สองก็สามนะงานนี้ กิน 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 <coughs> ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นนี่ก็ ไปนี่ มานี่ก็ไปนี่ มานี่ก็ หนี สุดริมขวาสุดริมขวา มานี่หนี <coughs> มานี่ ขึ้นไปนี่ ไปนี่ มุด ต่อขึ้นไป ขึ้นไป สับลงมา ต่อขึ้นไป มุดเข้ามา กันพื้นที่แล้ว ขึ้นไป มานี่ อย่าเด้ออย่าเพิ่งโหหิ้วเด้อน้องหมา <laughs> สถานเงียบๆอยู่ หนีมานี่ ไปนี่ ไปนี่ครับ ลงมา เข้า <coughs> เข้าไป หมากนี้ยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าโอกาสเสมออาจจะมีอยู่ แต่โอกาสชนะน่าจะยากนะครับ โอกาสชนะน่าจะยาก เข้าฮอตสักสองตัวดิ ไปนี่ เผื่อได้เขาเผลอจะได้ค่าฮอต ยี่สามสองยี่สิบเจ็ดนั่นแหละครับเผลอแล้ว ฆ่าแล้วแหละไม่เหลือแล้วครับเขาเผลอนะครับ ถ้าเราฆ่าฮอตได้ตัวหนึ่งแล้วเราไปเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง เราได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าเรามีฮอตสองตัว กิน หนีพอหนีปุ๊บก็มายึด ก็มานี่ก็ได้ ต่อสองตัวนี้ อ่า เรียบร้อยครับชนะ <coughs> มาครับคู่ที่สองขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ มานี่ <coughs> ขึ้นไปนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นไป ไปนี่ ต่อไหมเอ่ย ต่อไหม ต่อไหม เอาทีเด็ดเขาเลยครับ ต่อออกแล้วก็แทรกเข้าฮอต ปิดเลยทางนั้น มานี่ ลง ลงเข้าฮอต ต้องยอมแล้วครับงานนี้ เปิดกิน <coughs> เปิดกิน เปิดกิน เปิดกินครับ เข้าไป มาแล้ว มาแล้ว กระบวนแห่มาแล้ว <laughs> เสียงแจ้งเตือนมาแล้ว รีบๆเดินครับ อืม ขึ้นมาตัวนี้ก็สามารถเดินได้ อิสระเลยทีเดียวสำหรับฮอตเขาครับ แต่ฮอตเรายังเข้าไม่ได้ ฮอตเราเข้าไปก่อน <coughs> มานี่ก็ ดักนี่ก่อนเผื่อได้ยิงสองนะครับหมายเลขหกไปสิบ เผื่อได้ยิงสองตัวนี้ เอาละครับเวลากำลังจะหมดแล้วฝั่งนู้นเดินนะพี่อย่าปล่อยนะ พี่อย่าปล่อยนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> เดินตัวไหนก็ได้ที่ไม่โดนกิน เอาลืมลืมเดินสุดริมขวา ลืมเดินสุดริมขวาเอาเดินได้เดินได้เดินอยู่ เดินตัวไหนก็ได้ที่ไม่โดนกิน ไม่รู้จะปล่อยให้เวลาหมดทำไม ขึ้นไป ขึ้นไป คือมันยังไม่รู้เลยเมื่อกี้นี้จะใครชนะใครแต่ว่า เราก็ได้เปรียบอยู่แหละถามว่าเราได้เปรียบไหมเราได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับ แต่มันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จใช่ไหมล่ะมันไม่มันไม่สะอาด มันไม่เห็นชัดเจนว่าชนะที่สุดแล้วนะครับ ยังคลุมเครืออยู่เลย พวกมาปล่อยให้เวลาหมดซะก่อน มันทำให้เกมไม่สนุกนะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ชอบคู่แข่งก็ไม่ ก็ไม่ชอบเช่นกัน มานี่ ขึ้นไป ร่มดีกว่าไหม ยี่สามสิบแปดกินไปกินมาเดินให้กินเข้าฮอต เดินสิบหกสิบสอง กินสองไปตกหมายเลขห้า ไป มาแล้วน้องหมามันจะมาก่อนเดี๋ยวจะเสียงดังอีก มันเตือนมาแล้วสองรอบแล้ว <laughs> มองแบกมองแบกเข้ามาแล้ว เอาละ เราได้เปรียบแล้วงานนี้ กิน เขาน่าจะฆ่าฮอต ต่อ เรียบร้อย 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 ไป นะโอเคครับ ประมาณนี้